I can speak Thailand ได้นิดหน่อย
No, a little bit, a little boy.
นิดหน่อย นิดหน่อย A little boy, what the heck?
<laughs>
She เส้นเตือนใช่ไหม
เป็น
เส้นเตือน
เซนตื่นแหละ อยู่อังกฤษไงรู้จักคำว่าเซนตื่นวะ
ก็บอกแล้วผมเป็นลูกครึ่งไทยแลนด์พูดได้ a little bit more โอ้ย what the heck, what I am talking about?
เอาตกลงคนไทยหรือคนชาวต่างชาติวะ
ต่างชาติแต่ว่า
ผมเป็นลูกครึ่ง
ชาติชั่ว
<laughs>
หากเพื่อนๆกำลังมองหาเพจเติมเงิน PUBG Mobile UC ราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำ Reload Game นะครับ เติมเร็วเติมไว ปลอดภัย 100% อย่างแน่นอนครับผม อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจให้เลือกอย่างมากมาย ซึ่งจะราคาถูกกว่าที่เราเติมปกติอีกแล้วนะครับ วิธีเติมก็ง่ายๆ ก็เพียงแค่ Copy ID หรือชื่อของเราส่งไปที่เพจ Facebook Reload Game นะครับ หรือจะเป็น Line ID @reloadgame ก็ได้เช่นกันนะครับผม ขอฝากบริการเติมเงิน Reload Game เอาไว้ด้วยนะครับผม ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Reload เติมไม่อั้นอย่างแน่นอนครับ
หวัดดีทุกคน
ของกิ๊ก
ฮัลโหลฮัลโหล
Hello.
ฮัลโหล
เรา
Hello, what's up?
ฮัลโหล
เรา
Hello guys.
No girls.
Hello bro.
No girls.
Huh? Hello girl.
Hello boy.
<laughs>
ไม่ได้ใส่หูฟังด้วย
อย่างวะ
ไปแต่มอง อหย่างวะเฮ้ย
You know อีหยังวะ You know.
No.
<laughs>
I know อหย่างวะ
You know you want you know อีหยังวะ Okay, that sounds good.
I know, I know, I know อหย่างวะ
That sounds good.
What's up, what's up, what's up ไอ้ควันตา
น้องเอ๋ยพี่มา
You know it's W ขวัญตา
Yeah, I know well. I listen every day, almost every day, you know.
You can sing.
เนอะ
<laughs> What are we?
What's up, what's up ไอ้ควันตา
Continue, continue.
<laughs>
Keep going. Simpsons, Simpsons.
อหย่างอหย่างวะ
<laughs> No, I just call your name, Simpson. <laughs> Whoa,
อุ้ยอุ้ย
whoa, oh my God, number three. Thank you for your item. You did.
เนี่ยต้องถามโดนตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหนตรงไหน
ตรงนี้ง่ายตรงนี้ตรงนี้
โดนตรงไหนบอกที่มาร์คให้หน่อย
มัน dead หมดมัน dead หมดแล้ว
เดตตอนไหนมันมีตัวเดียวไม่ใช่เหรอ
He asked that he come only one person.
โอเค
Yeah, exactly.
Where you come from?
Come from England. But
No.
I have a half of Thailand as well, so I can talk.
เกี่ยว
Can I so I can speak Thailand ได้นิดหน่อย
No, a little bit, a little boy.
นิดหน่อยนิดหน่อย A little boy, what the heck?
<laughs>
ทำไม
I can speak English a little bit, a little boy.
A little boy, okay.
Okay.
I got it.
Yeah, let's go.
ทำไมอีกคนหนึ่งขำอย่างเดียวเลย อีกคนไม่พูดเลยหรอขำเป็นอย่างเดียว
อืม Or she's crazy.
She's Casey.
Yeah.
She love to
เดี๋ยว
only laughing, right?
<laughs>
She เส้นเตือนใช่ไหม
เป็น
เส้นเตือน
เซนตื่นแหละอยู่อังกฤษไงรู้จักคำว่าเซนตื่นวะ
ก็บอกแล้วผมเป็นลูกครึ่งไทยแลนด์พูดได้ a little bit more โอ้ย what the heck, what I am talking about?
<laughs>
อยู่นี่เส้นตื้นนะเนี่ย
ไม่ตื่นลึกอยู่
นึกอยู่เหรอ โอ้
เออโอเค
so really deeply deeply ขำจนท้องแข็งยังน่ะฮะ
พูดไทยได้ไหมไม่มีแรงเลยมันไทย
บอกบอกแล้วพูดได้นิดหน่อย a little boy, you know.
A little bit, a little boy.
Yeah, baby.
จนไม่ได้ยินเสียงมันคุยกัน
<laughs> You know papaya ปักปัก
Yeah, I really love it. Actually, I just asked previously. I just ate the papaya pok pok.
Delicious.
Yeah, very delicious. แซ่บแซ่บมากๆแซ่บมากๆ yeah.
แซ่บมาก
Papaya pok pok with
เหนื่อย
พลาพลา yeah.
พราหรอ
Yeah, very spicy.
Yeah.
แซ่บมากๆคนนั้นมีคำจนแก้มปีแล้วมั้งนะ ดูทรงแล้ว คำอย่างเดียวเลยไม่พูดไม่จาเลย
ดูทรงแล้วน่าจะเป็นบ้าไปแล้ว
ใช่แล้ว she's very crazy right now.
Oh yes.
เกมไม่ได้
You crazy.
She can't pay anymore, right?
You know.
She gonna cry right now, I think so. น้ำตาไหลหรือยัง
อืม I'm <laughs> กูเหนื่อยว่ะไอ้สัสแค่เล่นเกมก็เหนื่อยแล้วไอ้เหี้ยกูต้องมาขำมาพูดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
You so try. You so try.
Yes,
It's
I so tired.
okay. Actually, it's make you relax, not trying. Relax. So funny.
Alright.
You should have the happiness with everything.
What?
Yeah.
เหนื่อย
อย่าเพิ่งเหนื่อยนะใจเย็นๆอย่าคำเยอะเดี๋ยวผมคำด้วย มันจะหลุดแล้ว
เป็นฝรั่งห้ามหลุดห้ามหลุดคำฟังไทยไม่รู้เรื่อง
ห้ามหลุด อ๋อห้ามหลุดคำรอโอเค I will try.
อื มฟังไทยไม่รู้เรื่องห้ามคำเข้าใจไหม
I will do my best. บาง บางคำผมก็รู้เรื่องนะครับ
You know
ขับรถเขาไม่นอน
you know
ฝรั่ง ฝรั่งไม่ได้โง่นะครับบอกเลย
<laughs> you know don't lie.
What the last สงสัยไกลแล้วนะครับคนนั้นนะ หัวเราะไม่หยุดเลย
อันนั้นคือไม่เล่นแล้วปล่อยตายเลยไปเดินมาแล้ว ไอ้เหี้ยไม่เอาอะไรเลย โดนยิงโดน
โอ้ ฝรั่งจะหลุดว่ะฝรั่งจะหลุดว่ะ
ก็คือ พวกกูโดนยิงช่วยอะไรกูไม่ได้เลยไอ้สัสคำอย่างเดียวอยู่ไหนก็ไม่รู้
เฮ้ยเบอร์สี่ ฮัลโหล number four
เหมือน เล่นคนละแมป
number four ขับรถมา now อย่าขับรถชนบ้านนะ
ไปรับเพื่อน
อย่าเอาความแล้วรถความ
อืม
ขับดีๆดีลูก ขับอย่างนี้ไม่ได้นะ
ฝรั่งรู้จักคำว่าลูกด้วยเหรอ
รู้จักดีพอลูกพอลูก daddy mother mother daughter something like that. โอ้ยอย่าคำ <laughs> อย่าคำเยอะดีเหนื่อยแล้วเหมือนกัน you know. Oh, please stop, please stop now, please stop now. Oh, everyone, please calm down, calm down and try to breathe. หายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าพูดหายใจออกโท you know.
คุณโต put your hands up
ฮะ
พุทโธพุทโธ you know
Put your hands up
Put your hands up yo oh yeah <laughs> What the fuck
อ๋อเล่นเล่นกับชาวต่างชาติเหรอ
ชาชัว
Yeah I'm the ชาวต่างชาติชาติชั่วใคร
ฮาย
ชาว
วะ
อ๋อ
ต่างชาติแต่ว่าเป็น
ใครชาติชั่ววะ
เหรอ
<laughs> ผมไม่ได้ชาติชั่วนะครับ
เอาตกลงคนไทยหรือคนชาวต่างชาติวะ
ต่างชาติแต่ว่า
ผมเป็นลูกครึ่ง
ชาชัว
<laughs>
เอาเป็นลูกครึ่งงั้นสอนภาษาให้หนูหน่อยดิ
What do you want to learn? What do you want?
อืม
Which words do you want to know?
I want to learn
What you want to learn? What
learn เอียงวะ
Learn อีหยังวะ I don't know เหมือนกันอีหยังวะ
I don't know เหมือนกัน
You know เอียงวะ
คนนั้นจะตายหรือยังครับคนนั้นจะตาย
โอเค
You gonna dead as soon as possible if you laughing like that. You should beating, you should beating, you know.
Oh, I'm Thai. เฮ้ย
You speak Thai, you know?
Oh, because I'm half of Thailand. I can speak Thai ได้ a little น้อย you know.
อืม speak ไทยแบบอีหยังวะ
Oh, enemy, enemy, enemy.
Enemies ahead!
Oh my god. Too many enemy. Oh fuck.
ไอ้นกไอ้ป๊อป
Oh shit.
เอาไอ้เหี้ย เอ้ย
Enemies ahead!
Two squad.
Speak ไทยอีหยังวะ
มันรวมตีกัน มันมี8คน you know.
พูดไทยเหอะไอ้สัตว์ตอนนี้บวกอยู่
มันมี8คน
มันมีแฟนคน
มันรวมตีกันระวังนะ มันชั่วร้ายมากๆเลย
มันไม่ได้รวมตีกันมันบวกกันอยู่
มันรวมกันจริงๆ เมื่อกี้ผมเห็นมันคุยกัน เต้นด้วย
มัน
you know.
คุยว่าอะไร คุยกับมันสิ Oh my god.
Oh shit. I think
โอ้
we should go.
Oh my god. Oh no.
Oh shit, oh shit.
Oh fuck. That's good, that's good.
One person is not.
No, that's
<laughs>
ไอ้น้องมึงช่วยกูยิงนี่ไอ้ เหี้ย
Oh, number 4. Oh, holy shit.
Holy shit. No.
โอ้
คานเข้าบ้านเลย
โอ้
Oh fuck. Oh, come on, baby.
Oh, oh,
Help me.
oh, oh no.
Come here.
Oh, oh,
โอ้
ไม่ oh.
โอ้ยเหี้ยเลยอ่ะ
<laughs> โอ้เยอะเกินไปแล้ว เป็นอียังวะ มันมาแล้ว
เอ้ยยังว่ามันมาชิดบ้านแล้ว
โอ้พระเจ้ากอด
มึงเล่นก่อน
มันมาแล้ว
ไอ้นกเอากูหน่อย ไอ้นกข้างล่างมา
ลมซองแล้ว
ช่วยกูหน่อย
โอ้ด้านหลังครับ ด้านหลังครับ อย่าเพิ่งช่วยครับ โอ้ my god โอ้ shit อ้า เหนื่อยอะไรซิมสัน ซิมสันเหนื่อยอะไร อ่า
จิมจาม
มึงตอบเขาดิเขาถามว่าเหนื่อยอะไร
เหนื่อยแล้วตอนเนี้ย
เหนื่อยกับมึงอ่ะ
เหนื่อยมึงเนี่ยแหละพูดอยู่ได้ใช่ไหม
อืมสนุก
ไม่สนุกเลยมันเครียด
ไม่สนุก
กูดมาก กูดสุด
ไปหาคนมาอีกหนึ่งคน
มาแล้ว มาแล้ว
ใครน่ะ
Hello fans go fans go
ฝรั่งหรือเปล่า
can you speak English fans go Is you
ไม่พูดได้
No
ใช่ครับ
ออก
You can't speak English Franco?
No no no.
Why not? You should speak English.
No No speak English.
โอ้ยเอาดีๆที่ตั้งใจ
Hello Franco.
พูดแล้วปวดหัวอะไร
<laughs> เราหัวเราะอะไร
ปวดหัว ปวดหัว
ไม่เข้าใจว่าเขาขำ
เออ
สรุป มึงเป็นฝรั่งหรืออินเดีย
But this is ปวดหัว
I'm อินเตอร์เดียตอนนี้ฝรั่งเอาจริงแล้วนะ
ฟังหรืออินเดีย
มึงเลิกพูดเถอะฝรั่ง
ผมอยากจะพูดเพราะผมเป็นลูกครึ่ง
ไม่นอนแต่
you know
ครึ่งพี่ครึ่งคน
ครึ่งพี่ครึ่งคนโอ้โหทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ
ครึ่งพี่ห้าซาตานพูดมากจังเลย
ไหนบอกว่าดำ
ไม่เอาผมไม่โดด Simpson you gonna
ทำไมไม่โดด
ยูอะโดด
jump you know you gonna
ซิมสันคำอยู่
come you fans go
ซิมซัน เล่นไม่ได้เลยคำอย่างเดียว
fans go you are gonna <laughs> คำไม่หยุดเลย
มุก
เออคำค้างเนี่ยเพื่อนหนูอะ
เบอร์สี่รำคาญนะ
คือ มาเล่นเกมมันก็ดูตลกอะ
เบอร์สี่ตึบ
Fan go you should not say like that. I'm not a funny, you know.
ละแดด
I'm not a cow.
No motherfuck.
กูเกลียดไอ้ KelVinl ว่ะ
No, why you say what the fuck? I'm not.
I hate you.
No, you should not hate me because you're gonna or how to say
You have me?
listening to the my YouTube channel. Actually,
นี่
อ้าว ฮะ
YouTube ชื่ออะไร
I don't want to tell you. It's just a secret, you know.
No.
<laughs>
I don't know ไม่เชื่อว่า you ทำ YouTube หรอก
You ลองไป search ดูสิ
กูละเสี่ยวแม่งลง TikTok อะ
you ลองไป search ดูสิแล้ว you ก็จะเจอเอง you จะเจอ
มันไม่เจอก็กูหากูไม่รู้ว่าชื่ออะไรกูไม่บอกอ่ะ
แล้วตอนนี้ เขาอัดอยู่ปะวะ
you จะเจอลูกครึ่งไง you อยากเจอไหม
ชื่ออะไร
ก็
ยูเคยลงใน
what
TikTok ไหม
หืม
หืม
TikTok หรอ TikTok เพิ่งเคยทำแต่ยังทำไม่เป็นเลย
จริงเหรอขอดูหน่อย ไปโหลด TikTok แป๊บ
search สิ search สิแล้วคุณจะเจอเอง
แล้วตอนนี้ you ได้อัดไหมหรือว่ายัง
I อัดไปแล้ว I อัดไปแล้ว
ไม่ต้องลง อ้าว <laughs> ตาย โอ๊ย เฮ้ยเดี๋ยวไปดูอ่ะ
I อัดไปแล้วแต่ I ยังไม่ได้ตัดคลิปเลยรอก่อนนะจ๊ะ
คนอังกฤษ
ตัดพวกกูออกด้วย
ออกจะหาจะตัดทำไม
<laughs>
ไม่เอาอายข่าว
โอ้โหไม่มีใครรู้จักคุณหรอก
โอ้ชิบหายแล้ว
ผมยังไม่มีใครรู้จักเลย
ไม่
เอาจะรู้จักได้ไงมึงบอก secret
<laughs>
ซีเครต เออดูเข้าใจแล้วทำไมขำกัน โอ้ยูพวกยูสงสารเพื่อนเขาหน่อย
สงสาร no no way
ขำค้างแล้ว
เพื่อน เพื่อนกูคำคอแข็งตายไปแล้ว
คำคังแล้วเพื่อนคุณเล่นไม่ได้แล้ว
หายใจไม่ทันแล้ว
อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะครับวันนี้
ดูดิ
ผมบอกแล้วให้คุณหายใจเข้าออกพุทโธพุทโธ
พุทโธพุทโธด้วย
Put your hand
Yeah, you just breathing.
โอ้ย
What the fuck?
Be careful, dude. Be careful. You still laughing. Oh my god. Be careful, dude. Be careful, Simpson.
จิมจาน
Quiet.
หนูเขาบอกให้หนู
You should not dead today.
Number four number four be quiet.
You know?
หนูบอดี้ไม่ใช่ โหยคำหัวเราะมาเลยอะ คำเหมือนเสลดติดอยู่จมูกอะ
You talkative.
Talk.
คือจอกกระทิ
<laughs> What the hell is that? ผมบอกแล้วผมเป็นลูกครึ่ง
กูคุยกับเบอร์สี่สองคนดีกว่า
อืม
เบอร์สี่เงียบกิ๊บเลย
เบอร์สี่เพื่อน
บซีบอกกู
เบอร์สี่
เฮ้ย
รำคาญพวกมึงแล้ว กูปิดไมค์ดีกว่า
โอ้ย
กูเข้ามาผิดตีแล้วเนี่ย โอ้
วะ
กูไม่น่ามาเจอเลยเบอร์ซองอะ จะบ้าตาย <laughs> กูเหนื่อยว่ะกูไม่พูดกับใครแล้วกูปิดไมค์ก่อน
Hey, hey, don't, do not, do not. You must talk with me, you know.
ปิดไป แล้ว
You must talk with me.
เฮ้ยเออ
เหมือนแกเหงาอ่ะ
Yeah, I'm so lonely, you know.
Yes I am ด้วยนะ
I'm so lonely. I don't have any friend, you know.
Alone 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 โอเคโอเค
โอ้อยากได้ my friend พอดีเลย
Yeah. I talk with myself every day, you know.
เก็บปืน
I'm gonna crazy.
ขยันฝึกเนาะภาษาอังกฤษ
I'm gonna crazy, you
Easy
นี่
ก็นี่ไงคุ
know.
ไม่ก็ไม่ก็
ยกับคนนี้ไงจะได้ฝึกภาษาอังกฤษไปด้วย
Wait,
ฝึกเที่ยอะไรปั่นนะดิ
I'm not pan. I'm not pan. You know.
เหรอ
Hello.
อ๋อเหรอ
Hello, what's up?
แล้วใครโทรมา
รอแค่นี้นะ
What's up อายุควันตา
ตังค์หมดแล้ว
น้องเอ้ยพี่มาแล้ว
เออ
ค่ะปิด
Yeah okay.
น้องยังอยู่สาม
ไม่เล่นเกมไม่ได้
เจ็บคอเลยกูเล่นสองเกมจะตายแล้วไปหาหมอหมอบอกว่า
ไป หมอบอกไลน์ มึง
ไม่
เจ็บ
ไปทำอะไร
บอกหรอก
คอ
มา
ซีเครต
Calm down Simpson please calm down อย่าพึ่งคำค้าง you know เดี๋ยวกามค้างเดี๋ยวกามค้างไม่ดีไม่ดี
โอ้ยบอดยิงบอดยิง
ฝรั่งมึงรู้จักคำค้างด้วยเหรอ
เย่กำค้างไง
บอดยิง ยิง
อุ้ย
ไปด้วยบอดยิงอยู่ไหนอะ
เกมที่แล้วกูมีอีปืน flare ยังไม่ได้ยิงเลย
แล้วเกมนี้ล่ะ
เอา บอดอยู่ไหน
เกมนี้มีอะไร
เกมนี้ไม่มีอะไรเลย
อืม
อ๋อแล้วกูมากับมันด้วยสองคน
บอดอยู่ไหน
ข้างบนไง
หวัดดี
น่ะใช่ไหม
ใช่แล้ว
หวัดด
ไหนอะ
ี
อยู่ไหน
ใส่ชุดตามเรา
Hello
บอดหาย
ทำไม
เหมือนกันเอ้ยเหมือนกันเลยโอ้เราเป็น couple คู่แฝดกัน you know
No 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 no
enemies ahead
Oh yes เบอร์สี่มาช่วย
holy shit
พยุงเพื่อนเขาหน่อยดิ
crowd let's crowd crowd
มีคน
อยู่ไหนเดี๋ยวจะพา
อยู่ตรงนี้ตรงนี้มาหาหน่อย
Enemies ahead!
help help I need help
ไอ้ KelVinl มึงอย่าวิ่งไปแบบ
Help
I need
นั้น
Help me
help
Get down!
เขามองให้มึงเก็บเจ้า
Get
เก็บจานเหรอผมยังไม่ได้กินเลยเลยโอ้โอ้ดิ fuck holy shit
Oh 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 shit oh
เฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวเพื่อนมันมา
oh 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 oh
โอ้
โอ้โหรูดคลองลังหักละมังบอยมา
รุ่นมันเลยรุ่นมันเลย
โอ้แล้วไม่ทิ้ง M4 ให้กูด้วยเอาไปเลย
มีอันเดียวไม่ให้หรอก
แบง
โอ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 
ไอไลมันเป็นอะไร
สงสารเบอร์สี่ว่ะ
เบอร์ซีก็อาการหนักนะวันนี้
ซิมสันนี่ไม่ไหวแล้ววันนี้ซิมสันสงสัยต้องไปโรงพยาบาล
เฮ้ยมันมาอีกแล้วช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยต้องตัว
มันมาอีกแล้ว
โอ้ เอ้า
คุณโดนมากเลย
วัดวัด วัด
ไปช่วยเพื่อนหน่อยเบอร์สี่
วัด
What do you mean
โอ้ KelVinl
คิวเพื่อนผมทำไมไม่ดีเลยเก็บของหน่อยนะ
ไปแล้วไม่เล่นด้วยแล้ว
ไม่วัว
อยากฟังเพลงอะไรเดี๋ยวร้องให้ฟัง
ขอเพลงลูกทุ่งเพราะ
No
เพลงอะไรอ่ะ
มีตา ซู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 
ๆ I love this song.
Don't rush.
มีตา
What?
จะเอาเพลงอะไร
อำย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 ำ
You're so cute. You sound. Oh my goodness.
No so cute
Not so cute. You're so ugly, right?
ต้อง beautiful
Beautiful?
Yes
Hmm, really? Are you sure?
I'm beautiful.
ชั่ว
<laughs> Are you
นะ
sure?
ชัว
<laughs> You know I'm beautiful.
โอ๊ย พอ
No way.
เหนื่อยแล้วเนี่ย
อืม
โอ้ยฝรั่งเริ่มเหนื่อยแล้วเหมือนกันโอ้ไม่ไหวแล้ว
ฝรั่งอะไรเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ยเขาคงไม่อัดแล้วมั้งนะเขาคงไม่ลงแล้วมั้ง
มันโม้
ไม่เชื่อ
นุกเดี๋ยวเราตัด stream นี้ลงเพจ
น่า
มันตัดได้ด้วยเหรอ
อย่าลืมไปกดติดตามเพจเอียงวะนะ
ไปย้อนดูอันเก่าด้วยเหรอ
<laughs> เพจยังว่าลอเพจให้
อย่างวะ
จริง
นาย
เดี๋ยววะ
นะเนี่ยในเฟซไปกดติดตามเลย
จริงเหรอ
ใครไม่กด
เองลอก
จริง
ติดตามนะเขาจะ
ทำไม เอียงวามึงจากเปล่าหัวหน้าแคนมันจะสวยๆหน่อย
<laughs> โอ้ซิมสันเฟิร์สไม่ไหวแล้วต้องใส่ วันนี้ต้องไปหาหมอแล้ว ผ่าตัดคอ
เจ็บคอ
เจ็บคอเจ็บคอซื่อ
<laughs> ฝรั่งรู้จักซื่อๆบอ
ๆเนี่ยซื่อๆเลย
นี่กูเป็นคนเหนือกูต้องมาพูดอีสานแล้วเหรอนี่
<laughs> ไม่เป็นไรคนบ้านเดียวกัน
กูต้องมาเว้าอีสานแล้ว KelVinl กูไม่ดูมึงแล้วตาลาย
โอ๊ย
เบอร์ซี
ดูใครล่ะ
เอ้า เบอร์ซีเบอร์ซีสนุกกว่ายิงล้อรถเล่น
<laughs> เดี๋ยวซีบอกกูไม่เอาอะไรแล้วตานีกูเจอตีนี้กูจบแล้ว จริงจากจริงจังกูไม่จริงจังอีกต่อไปแล้วอะไรอย่างงี้
เขาอยู่ข่าวนึงแล้วเบอร์ซี
กูไม่น่ากดเข้ามาเลย
<laughs> KelVinl
ครับ
บ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่กรุงเทพครับ
เอาแล้วนายมึงบอกว่าลูกครึ่งมึงอยู่ต่างประเทศนี้
<laughs> ก็เป็นลูกครึ่งแต่กูอยากอยู่เมืองไทย กูรักเมืองไทย you know
มึงรักประยุทธ์ you know
ลุงตู่นี่คือพ่อกูเลย
ประยุทธ์
แม่ง เมื่อไรพ่อกูจะตายสักทีไอ้เหี้ย
มึงอยู่กรุงเทพตรงไหนมึงอยู่ตรงไหนกรุงเทพ
ฮะ มึงจะมาหากูเหรอ
เออมึงเจอได้พวกเราชาวรังสิตไม่เจอที่ไหนเจอมึงกูเหนื่อย
ยู
เอาแล้วเมื่อกี้มึงอยากจะเจอ
เพื่อนไอแม่ง
ฮะ
จะช็อกตายแล้วเนี่ย ทำค้างแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
นุกมึงเป็นอะไรอะ
เฮ้ย
เยอะจริง
เพื่อน
นูแม่งขำค้างมันจะช็อกแล้วเนี่ย
<laughs> โอ้
หนึ่งเดี๋ยวมันป่วยมึงคอยดูนะพามันเล่นขำอย่างเงี้ยจนถึงเช้ามันป่วยเป็นเดือนอะบอกเลย
รุ่นบ้างเลย เออก็สงสัยน่ะ
ไอ้นุกกูเล่นเกมไม่ได้พาดูดกัญชา
คำไม่หยุดเลย
โอ้ฮัลโหล
คือไม่ได้พูดอะไรเลยคำอย่างเดียวทั้งเกม
มึงเติมมาใช่ไหมก่อนมึงมาเล่นเนี่ย
ยังอีกยังไม่
มากี่ลุมบอกกูที
เหนื่อยวะ
เฮ้ยขำ
กูขำจน นุกกูขำจนกิ้วจมูกกูหลุดอ่ะ
เหนื่อยอ่ะ
คือตอนนี้ไม่ได้เล่นแล้วใช่ไหมให้เพื่อนเล่นแทน ใช่หรือเปล่า
ใช่
อือหือ
ใช่
ขนาดนั้นเลย
ใช่ Oh yes yes
ขนาด
อันนี้คนที่ไหนเนี่ย
กูไม่รู้อะ
คนกรุงเทพ
กูเจ็บคอกูเหนื่อยไปก่อน
คนที่ไหนเราอยากดูล่ะ
สำเนียงมึงจะใต้หรืออีสานหรือกลาง
ทุกภาคเลย you know
เพื่อนรถน้ำมันหมด หาน้ำมันเติม
นาว
รถน้ำมันหมดรอ
หน่อย
แล้วแม่งก็หยด
เคนดีครับ
เพื่อนโย
น้ำเลยนะ
เคนดีครับ รออะไรครับ
เพื่อน เฮ้ย
เหนื่อยวะ
แล้ว
ฟรานสโกคุณอยากทำด้วยเหรอครับ
กูเจอแต่ละคนไม่เต็มนะเนี่ยไอเบอร์ซีก็เหมือนจะนัก
<laughs> เบอร์สี่มันติดคุณนั่นแหละครับ
ผิดแล้วที่เขาปีเนี่ย
เฮลมึงก็เดินมาสิเพื่อน มึงไม่ลงรถเราน้ำมันมันหมดอะ
จะเปียก จะเปียก
โอ้งั้นมึงก็รออยู่ในน้ำนั่นแหละไม่ต้องทำอะไร
โอ้เฟิร์ส เฟิร์สใจเย็นๆเฟิร์ส เฟิร์สใจเย็นๆลูกพ่อ เออ
แม่งเอ้ยยืนอยู่บนนั้นไม่ต้องเฮลกลัวเปียกอะ มึงเหาะมา
<laughs>
Don't rush.
เดี๋ยววงบีบนางไงหรอก
มีคนโวยมีคน
Attention here!
มันเปิดไม่นอกมาช่วย KelVinl ที
ทำไมกูยิงไม่ตายวันนั้น มันเป็นอมตะ หรือไง
Attention here!
ฮัลโหล
โอ้ย
มึงตายแน่
ยิงไม่โดน
Watch out! Watch out! Watch out!
เบอร์ซีเพื่อนโอ้โหมาช่วยเพื่อนก่อนดิ KelVinl กูจะตายแล้วเนี่ย
Watch out!
โอ้ my god
อู้เ KelVinl เอาเรื่อง
เอาโอ้
เฮ้ย KelVinl มันมีในบ้าน
I'm so sorry dude
ดูดอะไรเรา
Dude กันเชีย
Follow me. Follow me.
Help help
Cover me!
กูต้องเอาไปตัดทำงาน
Cover me!
Help me help me
อ๋อเหนื่อย วะ
I'll take the back.
อ้าว
I'll take the back.
โอ้ยเดี๋ยวท้องแข็งเลิกพูดเลยนะ
นุกช่วย KelVinl หน่อย
มันอยู่ไหนอ่ะ
มันบอกอะไร
Get in the car.
อยู่บ้าน
ยิงโดนไหม
I'll take the back.
โอ้ I'm dead oh god
I'll take the back.
เดี๋ยวก่อนเบอร์สี่จะขึ้นรถไปไหนก่อน
ด้านขวาครับ
Enemies ahead.
ด้านขวาเบอร์3วิ่งขึ้นมาแล้ว
I'll take the back.
โอ๊ย
นุกไอ้
แม่ย้อย
โอ้
นุกล่วงแล้วว่าแล้ว
so sorry. Hello my friend, don't kill me, don't kill me, you know.
What?
Hello,
No.
hello motherfucker.
No.
Oh fuck.
เบอร์สี่จัดการนี้เพื่อนเดี๋ยวคุยกับมันก่อน
เออ hello
ฆ่ามันฆ่า
รอเป็นคนตายในเนี้ยเหรอ
สวัสดีครับพวกที่ ตาย
I'll take the back.
ไอ้พวกที่ตายอยู่ไหมครับ
ครับ
I'll take the back.
ไม่อยู่ครับ
อะไรครับผมไม่ได้คุยกับคุณครับ
I'll take the back.
มึงคอยอะไรคอยระวังคนเดียวเลย
เออเบอร์ซี เป็นอะไร โอ
เฮ้ย้
DGR hello DGR hello are you there
โอ้ยปวด
โอ้กูพูด อะไรวะ
กูเวียนหัวจริงๆจะเอียงคอทำไม
โอ้ยโอ้ย
มึงหยุดเอียงคอได้แล้ว
เออแล้วก็อีไอ โอ้เพื่อนกูนางไงเลย
<laughs>